ยังแต่รอบที่แล้วบ่เพิ่นื
อ มอากาศมันเย็นเนาะ
แม่น
อากาศมันเย็นสิ
จะเย็นกันที่แล้ว
อืมโอ้ย
มาในบ้านอมมึงด้วยฮะ
เออเอาลองมึงโลดขนม
ช็อกโกแลตมาแต่เมืองนอกผู้ได้หั่น
บ่
แม่น
โอ้ยแซ่บ
ลองมึงโลดมันสิคืออยู่บ่ครับอยู่ทางบ้านเฮา
เอ้ยเพิ่นเอามาแต่ฟินแลนด์
ประเทศฟินแลนด์พุ่นเด้
เออ
เออลองเบิ่งไงลองเบิ่ง สิบ่ฟ้าวถามเด้อให้กินให้มันแบบ
ละลาย
ละลายเข้าในปากก่อน แล้วสิค่อยถามรสชาติเพิ่นบัดนี้
ปึ๊บ ซื้อเลยบ่ไอ้
อืม
ซื้อเลยเนาะเพราะมันมีช่องทางนี่
อืม ของแยก
ปึ๊บ
เป็นเท่าไหร่
ขนมนี่ บะหมี่กาแฟก็ตั้งกาแฟเดิมมาได้
แม่นบ่
แบบกาแฟเลย
แบบกาแฟเลย
แม่นละลายมัน
จังซี่เลย
อืม ลอยแบบกาแฟเลย
อร่อยแบบกาแฟเลย
อร่อย ไทยก็มาบัด
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โดย
แซ่บได้แซ่บ
คุณบ่บ่ดิ คุณคุณอยู่ว่าเส้นนี่
ก็จังว่าเขาออกมาตอนนั้นซีเมนต์ตัวนั้นตัวน่ะ
ฮะ
ตัวผ่านมานี่
บ่
ชื่อพี่เล็กน้อยเนาะ
แม่น
โมเมนต์บ่โตนนั้นโตน
ก็จังว่าเบิ่งก่อน
เฮาลงมาสุดนั่นน่ะ
บ่มั่นใจ
อ่ะพี่น้องเนาะ อ่าสิเข้าไป อ่าหมู่บ้านยังเกาะในบ้าน
ขึ้นไป
ไปดี
ด้วยบ้าน
โดยสบายดีเด้อ
สตวบ
บ้านสตวบ
สตวบผู้
ตุ
สตวบผู้
โอ
อืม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 
ขึ้นกั้บบ้านแก้ง
แกงลวงนี่บ่
บ่แม่นกับบ้านแก้งอยู่นี่นี่แกงหลวงต่างหากแกงหลวงอยู่นี่
โอ
แก้งแก้งดวง้อยู่แคมทางนี่เนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าเขาเข้าไปทางในนี่อีกอีกหมู่บ้านหนึ่งแม่นบ่
แม่น
อืม
ต่อไปพุ่งก็ยังหลายบ้านกาสตวบยังมีหลายบ้านอยู่บนกาฮอดสตวบดีก่อน
เข้าไปทางในนี่มีจักหมู่บ้านนะ
โอ้ทางในนี่ยังสตวบกับบ้านแหงหลวงวังสะลอปะดอก
เออโอ้ตาย
อันนั้นสตาง
หลาย
สตางกะตะแลกยัง
แสดงว่าได้บ้านดิโนบ่ดิ
หลายหลาย
เพราะว่าแต่เฮายังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้หมู่บ้านนี่
เอาคุ้นๆอยู่เลยเอาไปมานี่
ฮะ คุณอยู่บ่
เออ
หรือว่าเฮาจำบ่ได้บ่เนาะ หาพอดีทาง อ่าบ่ตูนเนาะก็ได้มาซอยทางบ่เตียงและกับพี่เอื้อยเพิ่นกับอ้ายเพิ่นเนาะแล้วก็ซอยกันนี่แหละพี่น้องนำเครื่องนำของเข้าไปแจกจ่าย อ่าให้กับพี่น้องเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละอ่าบ้านบ้านสตูบบ่เมื่อกี้นี้
สตวบ
บ้านสตวบเนาะ
แม่น
อ่าพอดีทาง
สตุ
อ่าอ้ายเพิ่นเป็นนายบ้านพี่น้องกะนำพาเข้าไปหมู่บ้านข้างหน้านี่แหละแต่ว่าทั้งเฮาบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพอดีทั้งบ่เตียงได้นัดหมายไว้ตั้งแต่รอบก่อนผู้ประสานงานไว้แล้วล่ะพี่น้องเนาะก็ อ่าสะดวกสบายแน่หน่อยนึงโอ้เส้นทางพี่น้องเลยโอ้โอ้ไทยแปลนไม่ได้แถวนี้เนาะ
ปลูกมันต้นเด้อ
อืมถอนไปน้ำปลูกไปน้ำ
แม่
ฮึบคอยเด้อบอดีเด้อ
ได้อยู่ยามนี้ก็ยามฝนพุ่นแหล้วขี้เงาะเคยมาอยู่นะเฮ้ยนี่
อ่า คุ้นคุ้นบ่
คุ้นๆอยู่
แม่นบ่ขออนุญาตแต่ว่ามุม <laughs> เส้นทางที่เขาเข้าไปตอนนั้นนั่นนะ
คุ้นๆอยู่
คุ้นบ่
<laughs>
ฮึบ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
แม่นบ่
บ่ได้ลุยที่เฮิงเฮิงเติบละ
ล้นเติบเลยเนาะ <laughs> โอ้ทางนี้ก็ยังบ่ทันก้นซ้ำนี่เนาะมันอันโดนึงเท่าไรเดี๋ยวนี้อันในบ้าน
โลหนึ่งพันเอ็ด
โดหนึ่งพันเอ็ด
แม่น
อื
ถึกอีหลีเนาะ
มปีที่แล้วนี่เด้
โลสองพันสองปีแล้ว
โอ้
โอ้ย
ลดมาเป็นครึ่งๆเลย
แม่น
เนาะเดี๋ยวเห็นปลูกมันได้บ่เห็นปลูกมันได้แต่เพิ่นลดราคาลงบ่
แม่น
เออ
ลดราคา
กดราคาเอาเนาะ
บัดค่าเครื่องของข้าวต้มขนมบ่เห็นถูกเนาะมีแต่แพง
แม่นไม่ได้ขึ้นไปเมื่อหน้าอันนะ
มันเนาะผัดถูกโอ้ยตายแต่เกษตรกรแล้วบัดนี้
อืมบ่ชมมันนั่นแบบที่ต้องขึ้นเนาะเกษตรกรเนาะของปลูกของพังนี่มันน่าเห็นใจนะพี่น้องเนาะอย่าบ่ดี <laughs> เอาบ้านนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้องในระหว่างการเดินทาง
คัก
บ่ได้เห็นไปที่ล้นเติบเลยเนาะ
ๆโอ้โหปลาบิ๊กพู
แม่นบ่เลยนี่เนาะ
แม่น
ป๊าดต่อพี่น้อง
งามอีหลีนี่
โอ้โตตัดน้ำเนโตบ่ทันตัดน้ำเน
อ่าเจ้าเห็นนำกล้องมันบ่งามปานใด
แม่นแม่น
งามอีหลี
คัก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 อันนี้นี่เป็นของจีนได้ได้นี่เนาะ
อ้าว
แม่น
ป๊าดตัวดี
พี่จีแล้วมัน
เนาะอันนี้จะเป็นตอนนึงตัวนี้
ป๊าด
อันที่ว่าเพิ่นที่ว่ามารับจ้างตัดไม้หมุงไม้มิกแต่งกิ่งแต่งหยังมันนี่สิแม่นแบบซี่แหละเนาะคิดว่าได้โอ้เพิ่นชอบเด้ตกแต่งแต่ละต้นเสียวลำใดใบแน่นะ
นี่แหละ
อ๋อแม่นหมดเลยเนาะเนาะ แม่น
นี่แหละถุงเขาเจ้าก็ต้องต้องแต่งอยู่หั่นน่ะ
อันนี้บ่
สิแม่นเขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกบ่
นี่เนาะ
อืม
อืมแม่นดีนะหอยพุดตูดโชดอยู่น่ะ
อยู่น่ากิน
เออ ไปแล้วบัดนี้จักสิแม่นอยู่แจใด <laughs> เฮ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ยังบ่ไข้ในบ่
ยังแต่รอบที่แล้วบ่ค่อยื
อ มอากาศมันเย็นเนาะ
แม่น
อากาศมันเย็นสิ
จะเย็นกันที่แล้ว
อืมโอ้ย
มาในบ้านอมมึงด้วยฮะ
เออเอาลองมึงโลดขนม
ช็อกโกแลตมาแต่เมืองนอกผู้ได้ฮะ
บ่
แม่น
โอ้ยแซ่บ
ลองมึงโลดมันสิคืออยู่บ่ครับอยู่ทางบ้านเฮา
เอ้ยเพิ่นเอามาแต่ฟินแลนด์
ประเทศฟินแลนด์พุ่นเด้
เออเนาะ
เออลองเบิ่งไงลองเบิ่ง สิบ่พาถามเด้อให้กินให้มันแบบ
ละลาย
ละลายเข้าในปากก่อน แล้วสิคอยถามรสชาติเพิ่นบัดนี้
ปึ๊บ ซื้อเลยบ่ไอ้
อืม
ซื้อเลยเนาะเพราะมันมีช่องทางนี่
อืม ช่องแยก
ปึ๊บ
เป็นเท่าไหร่
ขนมนี่ บ่มีกาแฟก็ตั้งกาแฟเดิมมาได้
แม่นบ่
แบบกาแฟเลย
แบบกาแฟเลย
แม่นละลายมัน
จังซี่เลย
อืม ลอยแบบกาแฟเลย
อร่อยแบบกาแฟเลย
อร่อย <laughs> ไทยก็มาบัด
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โดย
แซ่บได้แซ่บ
อ
แม่แซ่บ
ืม ฟ้ามาไก่แท้ได้นี่นะตั้งเอื้อยเพิ่นก็มีของฝากของต้อนพี่น้องมา ฝากให้กับทีมงานเนาะแล้วก็ มีเสื้อมีขนมเนาะ มาแจกจ่ายให้กับทีมงานนี่แหละเสื้อกับคนละสองตัว จัดสรรใส่เนาะ เพราะว่ามันก็หลายคน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เฮ็ดแม่นแท้ก่อยว่ะ โมแม่นมุ่นอาหารหูอื้อได้บานนี่ โอ้ยขออนุญาตมองคก แตกเบ้าจันนั่นเด้นี่
ใช่อยู่
เนาะ <laughs> ป้ามิกเนี่ยนี่
เพราะว่าตอนนั้นเฮามาเพิ่นกำลังปลูกเลย
แม่น คิดว่าได้พี่น้อง
ว่าทางมันคือกัน
เพราะว่า
ทางคือทางเลย
เพราะว่าส่วนใดมันมีแต่ไม่มิกเนาะ
เออมันจะคล้ายๆกัน
อ่าผมเพิ่นปลูกเป็นแถวอยู่พี่น้องงามแต่แท้มึงนี่ ดึกจำใดเพิ่นก็บ่ได้ญาติ อ่าหูอื้อบาบานนี่ เอากะสิไล่ตาในเด้อหน่อยนึงเด้อพี่น้องหันซ้ายหันขวา <laughs> ว่ายังไงเห็นน้ำกันนะน่ะ
งามอีหลีแบบนี้เพิ่น
มึงเนี่ย อืม ฮึบ เอาเลือกเขาเฮา ยังดีแต่ว่าเป็นหน้าแรกเนาะ
โอ้แต่ยามฝนก็ยากยากหน่อยหนึ่ง
อ่าถ้านั้น แต่ว่าหน้าฝนนี่สุดแหละบ่ตูนว่ะ ฮึบ
ต้องสืบเลย
ชื่อได้บ่
แม่น
อืมอันอันแยกไปนี่เป็นหมู่บ้านอยู่บ่ นี่
ไปตัวที่ตัวแดนแล้วนี่ลงทางเลยละ
ตัว ลงเลยเป็นบ่
เออ ไปเลย
<laughs> ว้าว
ไปทุกที่ทุกแดน
บ่ อันอันสมมันนี่ต้องต้องมีป้ายเข้ามาอีกเนาะแต่ว่าฮอดแยกได้ลูกศรลูกศรชี้เข้าไปได้
อืม
มันจังสิได้ฮู้ว่าเออข้างหน้าเป็นหมู่บ้านนั่นบ้านนี้หั่นนะ คือเฮาเข้ามานี่ก็ลงได้นี่
ลงไป
อ่าเพราะว่ามันเฮาบ่จักเด้ หลายทางโพด ครับ นายบ้านกินข้าวแล้วบ่
ยังโอ้ยบอกกินจะจบ
ฮะ ยังอยู่บ่
ยัง
เอาแม่ข้าวจีเฮานี่
เออฮอดเฮือนก่อนบ่เป็นยังฮอดบ้านก่อน
ฮะ ฮอดบ้านก่อนบ่
เออ
กินนี่เราจะหาข้าวชูกินเด้
เออ อืม กำมันน่ะกินเอาเด้อข้าวจีเฮามีอยู่เฮาซื้อมาอยู่น่ะเออนุ่มก็มีได
เออขอบใจขอบใจ
เออ <laughs> มีคือกันเด้นุ่มมาซื้อเอาไว้อยู่
นี่นี่นี่
ฮะ
เออถึงแล้ว
พี่เนาะ
โอ้โห
เป็นบ่ทางลายทาง
เนาะชมแล้วว่าว่าลงใช่ลงครัวแล้วนี่
เออ
ถามบ่เตียงกัน บ่เตียงมาน้ำดังพี่น้องเนาะ จะว่าเราเลี้ยวไปลงทุกทีบตัวเองมาจ้ะ
แม่นได้กันไปบ่เดียว นี่ พวกน้องไปเธอเธอเดียวนี่จื้อเลย
แม่นบ่
หนาก็ไม่
อืม เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องหมู่บ้านที่ใหม่ๆแน่เนาะ อ่าเฮาก็ได้นำ
เฉพาะมื้อนี้ รถที่ไปได้ไปเบิ่งหมดมันสบาย
โดย
เธอหน้ากัน อายข้าเวียกไปผู้เดียวพวกเดียวก็ได้
โดยโดยโดยแม่
เพราะเพราะว่าเฮา ฮู้แล้วเนาะ
แม่ อยากหูทางอะนะ
อ่าเพราะว่าแนวนี้แหละพี่น้องมันมันหลายเส้นทางเลยมันบ่จัก เขาว่าเฮาได้ไปแล้วครั้งหนึงเออใครอยู่
ฮึบ
ใหม่ๆอย่างที่ล่ะเฮาก็คักอยู่
แต่ว่า อยู่นี่อยู่นี่ก็มีในบ้าน
มีคือกันบ่
มีคือกันแต่ มันขึ้นกับคอยหมดเด้
โอ
โอ้แล้วคุ้ม้หมด
สิว่าง่ายๆนี่
ในบ้านใหญ่อยู่พี่
อืม
ผู้ผู้ผู้ตือตาใหญ่ๆนี่กำเบิดเลยนี่แม่นเจ้าเนาะ
แม่น
อืม เมื่อละก็แยกออกไป ย่อยอีกย่อยนึงนะเนาะคือบ้านดงบักยางก็แม่น
แม่
เอ่อคล้ายๆสไตล์นั่นนะเบิ่งนี่นะ ป๊าด
มันคุ้ม
ในบ้านอยู่นี่มีสองบ้านมีสองมีสองคนในบ้านอยู่ลุ่มมีสามในบ้านอยู่บ้านแกงมีห้า มีห้าคณะ
เออป๊าดเนี่ยบ่ดีเชิงสูงเด้เฮาเฮาอยู่เทิงภูบ่ได้นี่ ฮึบ
อ่า
อืม ฮึบ โอ้โห
มาเลยมาเลย
โอ้เตรียมเตรียมปลูกมันได้ทางนี้กันเนาะ
แม่น
เอา ปลูกมันปลูกไม้มิก ผู้ไทยไป นำปลูกไปนำนี่ เป็นเมื่อแถวนี้เนาะเนาะ
เออ
แต่ละผู้แต่ละลูก
เริ่มจะบนดาวแล้วจังหน่อย
เนาะ
ป่าไม้มันบ่
อืม เฮ้ยเฮ้ย อ่านหูอื้อได้ก่อน หูอื้อแล้วบันหูอื้อเลย หูอื้อได้ อืม ตายรถใหม่ซ้ำบอดีนี่
อืม คลิปคลิปลุยมาไม่ง่ายล่ะ
<laughs> ลุยมาแล้วบ่
แม่นบัดพืช
เบิดเพื่อนบ่
ทางอันเฮามาตอนนั้นได้คอยคอยคอยจำบ่ผิดแม่นแหละ
อ่า
หมู่บ้านที่เฮามานอนน่ะแม่
แม่นบ่
แม่
<laughs> เอาเขอเบิ้งไป คอยว่ามันคุ้นๆอยู่นะ
แม่ บ้านเฮามานอนตอนน่ะ
เออ
คำว่ามันสิแม่นได้เบิ่งทรงๆอยู่
จอเส้นทางคือเส้นทางจังติ
อืม
เอาเบิ่งน้ำกันเนาะ
ใกล้ได้ฮอดแล้วบ่อ้าย
ฮอด
ฮอดแล้วฮะ
เออ
ทรงๆอยู่
ฮึบ ว้าโต
บัดคือ
แม่นบ่
แม่นบ่วะ
บ่แม่นนะบ่ดิ
แม่นนั่นแหละขึ้นภูหั่นน่ะ
แม่นบ่ โอ้ข้างหน้านั่นบ่
หม้องเฮาลงไปเฮ็ดกินอยู่ห้วยฮะ
โอ้โอ้โอ้มองคอยนอนนั่น
นั่นน่ะเบิดปืนแต่แม่น
เอ้ยแม่นแม่นเคยครั้งหนึงนี่
แม่นบ่ไปแล้วบ่
เคยมานอนอยู่นี่แต่เฮาน่ะ
เฮาเฮาเฮามานอนอยู่เทื่อนึงปีที่แล้วนี่
พากันเอาเครื่องมาแจกอยู่นี้
แม่น ต้มกาแฟกินแล้ว นุ่งสิ้นนอนนั่นอยู่ในอันนั้นน่ะ
<laughs>
แม่นละนี่
เบิดมือแต่แม่นื
อ ม บ้านยังก่อเพิ่นเอิ้นน่ะนะ
ตัว
บ้านสตวบเนาะ
แม่นแล้ววะ
แม่
แม่นแม่นแม่น
อ่าแม่นแหละบ่ตูน
นี่นี่นี่เส้นนี่ที่เฮาลงไปเฮ็ดกิน
เออ
อยู่ค่อยนี่
เอาก็ห้องผู้นั้นแหละผู้เจ้าบ้าน
ฮะ
จอดอยู่นี่แหละ
จอดอยู่นี่บ่
เออ
ขึ้นเทิงบ่ได้บ่
ขึ้นเทิงก็ขึ้น
เดี๋ยวขึ้นเทิงก่อน
อืมขึ้นเทิงช้าเนาะ
เออขึ้นมาเบิกซ้ายนี่ไปเบิกซ้ายอีกขึ้นเทิง
อืมถ้าว่าเข้าไปในเนี่ยแม่นอะดิบ่ดี
บ่มีบ้านบ้านบ้านตะหากอีกพุ่นบ้านบ้านซอยพุ่น
อีกต่างหากเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ซานเรามากเลยอยู่นี่ ตอนนั้นซานเราอยู่นี่เหยียบพักอ่ารถ
เพียงอยู่พุ่นเนาะ
แมน
จอดอยู่เทิงรถเนาะ
แม่น
สูงรถผู้ ถึงพี่ก็ได้ บ่ได้มาหล้นเติบเลยพี่น้อง
จะหามาจอดนอนอยู่นี้
แมน
ไอ้จริง
พากันย่านพี่แม่กระหมายได้ช่วงนั้นพี่น้องไงอาจเห็นเห็นอยู่หรอกในคลิปบนเตียงเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังมีสัญญาณ
อ่าแม่นยังพอได้อยู่เนี่ยแถวนี้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ฮา
ตอนนี้บ่
เออ
โธ
นี่แล้วนี่เอาอยู่นี่แล้วนี่
่ เออเนาะ ได้บ่
เดี๋ยวเปิดให้กันแล้ว
อืมอืมอืมเบิ้งเบิ้งเขาสิเปิดให้มา เออ เออไปไป ฮึบ
ก็ได้น้ำฮะ
เอาเอา
มองเก่ามองเดิม
มองเก่ามองเดิม สบายดีเด้อบ่เตียงสบายดี ก็จังว่าคุ้นๆอยู่เนาะ
เคยมาแจกอยู่ทีนึง
ครั้งหนึง
บ่เป็นหยัง
อืมบ่เป็นหยังใน
ปีกายนี่
ในรอบหลาย
เนี่ยไปปะทอง
เดือนหลายฟ้าหลายปี
บอกเพิ่นได้เด้อให้เพิ่นบอกเพิ่นแน่
เนี่ยไปปะทองป่ะ
เออ เนาะขอบอกให้เพิ่นปิดเพลงในเด้อในบ้าน อ่าฟังอุ่มๆอยู่ เออ คักอยู่นี่นี่ ถือว่า มาอีกเป็นครั้งที่สอง เนาะ
แต่ว่าครั้งที่สองแต่ว่าขาออกก่อนนี่เฮาบ่ลงทาง
แม่นแม่นเลย สบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีไอ้โดย
ชะลอบ่ปีกายนี่
ฮะ
ต้องชะลอบ่ฮอดบ่
ฮอดตัวนี้แหละ
ฮอดนี่
ไม่ต่อไปไหนเห็นบ่ ไปไป
แต่ว่า
อ้ายถามซื่อๆว่าปีกายนี่บ่ฮอดพุ่นเนาะ
แต่ว่าเขาในพุ่นนตัวเฮาเฮา
เฮาลงทาง
เออตัวเส้นเฮาลงทางนั้นน่ะนี่นะ
สิไปเบิดได้มื้อนี้จนค่ำพุ่นแหละ
แม่น
เออไปหมด
จนเบิดเครื่องนี่
อ่า
แม่ยังแต่บ้านนึงหาไปทางพุ่นทางทางบ้านเฮาก็จะขึ้นฮอดพุ่นได้ ไปเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อบ้านนึงยังบ่ได้
ชู เข้าเข้าไปนี่เลิกแต่บ่เพื่อนฮอดหมู่บ้านนี่
บ่ฮอดบ่บ่ลกดอก
บ่เลิกบ่เลิกปานใดเข้าไปนี่จักหลังคาเข้าไปในนี่
มันอยู่อย่างนั้นหน่วยแหงวังสลอปะดอกบ้านสตาง บ้านตะแลก
อืม
มีแต่จะบอกเพิ่นแล้วบ่ให้ไปบอก
แจ้งแจ้งเพิ่นละ โอเคโอเค เนาะโอ้เสียงเพลงพี่น้องเลยแตกกับเต็มแตกต่ำๆอยู่เนาะไปบอกเพิ่นเด้อ
อืม
ใบ
ไปกู้เงินไม่ดีแล้วเนาะ
ใบกู้เงินว่าซั่นได้เพิ่นว่า
ไปกู้เงินเลยเนาะเงินล้านเงินทุน
อ่า
เอาไปเขียนหวย
ได้แล้วจ้ะได้แล้ว
อืมเอานี่ให้ทั้งในบ้านเพิ่น อ่าจดเนาะ ในบ้านอยู่นี่นี่ก็แม่นแม่นบ่สุดขาดจำเพิ่น
แม่
เพิ่นกำเบิดเลย
เพิ่นกำหมดเลยมื้อเดียวเพิ่นบ่แบ่ง
แม่นบ่โทษถือว่าใหญ่ ได้นี่นะ อืมสาโท โดยสำบายดีเด้อพอเด้อโอ้ตาย คักอันนี้รถนี่เนาะ อ๋อ ได้การได้การเนี่ยนี่รถแก่กล้วยแก่มันเนี่ยนี่เนาะ โอ้ย บ่ ไม่ยักอันเอิ้นทางยักอันนี้นะ
ทางน้ำมัน
ทางน้ำมัน
เออ
โอ้ย ใช่อันนี้มันบ่เฮียซะบ่น่ะ
อ๋อได้เฮียแล้ว
อืม
ทางน้ำมันน่ะ
คักแน่นี่อ้ายเบิ่งแน่ ทางน้ำมันมันได้นี่น่ะ <laughs> ใช้อันอันกุญแจเพิ่นอยู่ใช้อันนี่น่ะ
กุญแจยันไปเลย
เฮ็ดไปได้อ้ายเฮ็ดติดติดนี่เฮาเบิ่งมึงดูฮะ
เอานี่แหละ
ปาดโธ่ เออสตาร์ทง่ายเนาะ บัดไปเวลาปิดได้ซะ
นี่เร่งกันก็ติด
บิดบาทเดียว
อ่า
แม่น
มอดเฉย
มาเลยกันเร่งมาเดียวมอดเลย
อ่า กักแน่ลีน้อยเนาะ
ใส่รถเด็กคุ้มไม่ลี
แม่น
มือพวกเขาบ้าอาจจะพูดแค่อาจารย์มือที่ยัง
มื้อนี้บ่
บ่มือเขาจ่ายมาก่อนอาจารย์
มื้อใดเด้บ้านตวก
ทางเก่า
ตวกทางเลขเก้าให้จ่าย
เมียน่ะ
ตวก
สตวบ
ตวก
มือมือพอเขาไปจ่ายคือจะมิดนะอยู่มักอยู่กกมักมีนะ
เคยไปกับเราบ่เออ
วันที่ได้จุด
เราชื่อชื่อบ่เราบ่วันที่หยังหั่นนะเราจะจดไว้ ที่
สามที่หนึ่ง
ที่ แม่น
ไม่วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง สิบเจ็ดครอบครัว
งามมาดีภูเขาเนาะ
ชุดละชุดละ ถือว่าสูง ชุดเลยเนาะ
สวัสดีพ่อ
โดยสำบายดี
บ้านบ่
เออ
โอ้
บ้านบ้านบ้านชวนนี่คือสบายดีบ่
อ๋อ
เออสบายดีปีใหม่
ตั้งใน ตั้งในเอาอันตะประมาณสิบเก้าครอบครัวมาไม่นับละขอกเลยประมาณนั้น ไม่นับบ่อย่ามุนเอากันมา
ไปไปเอิ้นมาบ้านมา เอิ้นมาแต่ละครอบครัว
ให้ละนับแต่ไปอยู่นี่นั่น ลานเราจดนั่นสิบเก้าครอบครัว เบิ่งเด้อเบิ่งนำการมื้อ
นมลงนี่เลยครับ
โอเคออนบาวครอบครัวครับ
ก็หลายเราอยู่นี่แล้วเด็กน้อยอยู่นี่บ่เอาของนำนี่แลนนี้
นี่ เลยคือ หมูกับครัวอาชอนหมูครัวนี่จะโป้น นี่กี่
สี่จีบ่ได้
แฮกหมูกับครัวเชิง ทองหมูกับครัวตะปัดทองนะครับ ปัด ปัด ตะปูนางพัน ตะกัวลันโต อนุยนี่
เออน้อยนี่
น้อยนี่ตะเกใน วัง
อืม
จิตอะกือ จิตมวยอลาด กุลาดจิตระบาดอะไร จิตละไปโดยจิตนี่ แก้วเท้าแก้ว เออจิตละจิตละโปนชิงทอดจิตละเชิงในห่วงครับ
พังชื่อเดียวกับ พังหมอกจ้ำ
เปิด
ชื่อนั่นชื่อนี่
ไม่ไม่ไม่นับแล้วมั้ย
เออ
ไม่เตะแล้วต้องเม็ดมัน
อืมแต่คนจะคนว่าสิเต้แต่ละครอบครัว
เป็นว่าอันที่เพิ่นเช็คกับอันที่จดไปให้
เออ
หลานไปให้บ่สิบเก้า
โดย
ไป จะพูดเลยได้
เอานับก่อนจะนับคนมาพอจะ อันนั้นจ่ายก่อนเอา
กวนอะไร ตะกี้นี่จิต
ต้องเบิ่งแต่เกิบได้ไหม
คิดว่า đâu
ใส่ได้
พัว
เกือบแล้วนี่ป่ะ
อ๋อที่ต้องชอบเจ้าบ้าน
ก็เลยสิ
บ่คักลีนี่เนาะ
เจ้า
โอ้ย
ญาตินี่จะใครเจ้าอย่างบ่
หยังอะน่ะเป็นหยัง
นี่
เออ
จักเจ้า อย่าง
บ่มียามา
โอ้ย
แพ้
แล้ว
ไปห้านขายยารถดูนั่นน่ะ
มัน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 คันบ่หรือว่าแนวใด
อ้อขั้น
ไปห้านขายยาเขาจัดยามาทาให้เช่า
ฮะฮะ หากะเป็นนี่บ่
ฮะ
เป็นตะลนและแบบสิ
เป็นล่าม
ตลอดด้วย
ให้ไม่เกาให้ล่าม
อืม
แม่นถ้าไปเก่ามันแห้งลามไปอยู่ที่มันนี่นะ
อืม
เนาะบ่มียาแล้วบาดนี้
ไปห้านขายยาโลดพ่อตู้
เออ
เศร้า เขาจัดยาให้ฮะ เอาอยู่โฮมๆเนี่ยเนาะยนถ้าเอ้ยกับอ้ายฮ้อนบ่
อยู่อยู่จุดใดก็ได้
พูดก็ได้
นี่แหละกำลังดี
<laughs> อ้าโธ่เนาะ
โดนๆได้เจอแดด เจอแต่หนาว
คำว่าเพิ่น อ่านว่าสิเว้าอยู่คึมๆมันน่ะมาแล้วบัดนี้แดดก็ได้
อยากเจอแดดเนาะ
<laughs> โดย อ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเนาะทางบ่ตูนก็ อ่าระหว่างเดินทางเข้ามาก็ได้ได้อ่าถือโอกาสอัดคลิปให้พี่น้องได้เห็นนำกันอีกครั้งหนึงเนาะมีแต่ว่าให้ทางในบ้านเพิ่นอ่ารวบรวมเนาะลูกบ้านเข้ามารับเครื่องรับของนำทางเอื้อยเพิ่น เด้อพอเด้ออ่าจดมาเบิ่งก่อนว่ามีจักครอบครัวแหละอ่าจังคอยมาเอา อ่าพ่อแม่ไปกนมันรับจ้างก็เอาลูกมาแทนก็ได้
นี่ลูก
อ่าเอาเอาเอาลูกมาหับแทนก็ได้เนาะใครอยู่ดอกมันมันสะดวกสบายอยู่เนาะ อ่าเพิ่นมีทางในบ้านเพิ่นมาอยู่ควบคู่นำหันน่ะพี่น้องเนาะเอาไปบ้านนี้อันเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีเด้อ
เอาขอบใจ
เจอเจอกันโดยโดยโดยไปบ้านนี้เนาะเพิ่มการบ่เสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวทางประตูนเชโจโจ้ก่อนเดี๋ยวก็เตรียมเครื่องเตรียมของอ่าแจกจ่ายช่วยกันเนาะเดี๋ยวไปต่อกันในคลิปของบ่เตียงเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเนาะสำบายดีเด้อเอ้ยเด้อสำบายดีพี่น้อง ไปบ้านนี้ทางบ่ตูนก็จะได้อ่าขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรอ่าก็เต็มอยู่ท้ายรถพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเบิดบ่มื้อนี้หรือจังใดอ่าถุงยังชีพนำแน่รถบ่เตียงรถบ่ดีเนาะอ่าก็ยังหลายอยู่ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งรอส้มนำกันในตอนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตูนก็ขอบบุญขอบคุณเช่นเดียวกันเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮง เฮงๆปังๆล่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี